ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมเนื้อหาวิดีโอ พับจี แบบภาคไทยและซับไทยได้ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว
เกมนี้เกมสุดท้ายของวันแรกนะครับผมไทยเราสองทีมนะสามสี่จะได้ขึ้นไปอยู่หนึ่งสองหรือไม่นะครับมาดูเกมนี้ครับ Erangel แผนที่สุดคลาสสิกครับผมปิดท้ายในวันนี้ฮะ
อันนี้จะเป็นแบบว่า full battle เลยนะสำหรับในรอบที่ ห้า ครับ Erangel วัดกันไปเลย
ใช่ครับ เรียกว่าวันแรกนี่ก็ได้เรียกเสียงฮือฮาพอสมควรนะสำหรับไทยแลนด์ของเรานะครับ
ใช่ครับ มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างเลย
น่าเป็น น่าเป็นช็อตที่น่าจดจำเลยนะสำหรับในเกมก่อนที่จะปิดแชมป์เมื่อกี้ของนิววี่นะ
โอ้โห คือถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ย ตัวแรกเนี่ยยิงได้เนี่ยโอเคแล้ว แต่ว่าพอมาตัวที่สองเนี่ย
ครับผม
มันปะเขาใช้ เอ เค
ครับผมแม่ละลายเครื่องบินนี่ลงครึ่งแบบลงล่างไปประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและนี่ฮะที่ประจำครับนำทัพโดยเจ้าของทีมจาก Golden Cat นะฮะหัวหน้าทีมพาลงล่างไปเลยมินิเบสนะฮะสำหรับแทงโก้ของเราครับทีมไทย
นะ เป็นที่ประจำอยู่แล้วนะสำหรับถ้าเป็น Golden Cat นี่ก็คือลงตรงนี้เลย แต่ส่วนมิโนรุครับไมตี้ลงที่เดิมเหมือนกันที่กับที่ซ้อมเลยสำหรับใช่
อ่าใช่ เอ็ม ไอดี เอช ส่วนนิวี่นะลงที่เดทเทหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหวง
โอ้ย นี่พอเจอวงนี้มาผมนึกถึงนี่เลย
อะไรฮะ
แคนนอนครับผมโคนักซี่บุรีรัมย์ต้องเอาหน่อยแล้ว <laughs> วงนี้เนี่ยมาประจำนะฮะโคนักซี่บอกโอ้โห พี่ๆรอผมเลยวงนี้เนี่ยผมชอบ
อ่าฝากวงนี้นะฮะวันนี้รายการนี้ครับผมมีชื่อว่า PUBG Nation All Star Summit ครับผมแหมไม่ต้องวงโหดขนาดนี้ก็ได้นะฮะวงนี้เนี่ยนานๆจะเห็นทีนะฮะแล้วเป็นวงที่พอเป็น
โอ้
full team เนี่ยที่เราเคยเห็นกันเล่นกันแบบว่าโหมดซีเรียสเนี่ยโอ้โหเล่นยากจัด
ลงล่างทำอะไรกันไม่พักเลยนะ แล้วตัดมาที่ลิโวก้าครับ อันนี้เป็นเมืองของเอาง่ายๆคือ Purple Mood เหมือนกันเจ้าของทีมนะฮะสำหรับ
ครับผม
Just Moment Boss Sense นะฮะที่นำสองคนที่ชอบทะเลาะกับชาร์เปอร์ตลอดเลยไมต้าเนี่ยมาลงลิโวก้าแล้วนะฮะสำหรับสองคนของ
ใช่ฮะ <laughs> ครับผม
Attack All Round Bot Bar และก็ Mackenzie ครับ
เรียกว่าว่าการมาของวงในวันนี้รอบสุดท้ายเนี่ยเราเนี่ยเพิ่งเห็นกันไปเมื่อประมาณสัปดาห์สัปดาห์กว่าๆในห้องซ้อมของเรานะครับโอ้โหแล้วเป็นวงเนี่ยที่เรียกว่าบีบลงไปทางขวาในเกาะเนี่ยตั้งแต่วงแรกยันวงห้ายังมีน้ำอยู่
อ่าแต่ว่าทีมนี้
ซึ่งไม่รู้ว่า วันนี้จะเป็นอีกหรือเปล่า
น่าสนใจเหมือนกันนะฮะสำหรับทีม Thailand Delta ครับดักแมนฮะขยับเข้ามา อันนี้ก็คือกลับมาสู่ Back to Basic น่าจะเป็นที่ของ
ยังไงฮะ
Armory Gaming ครับธนวัฒน์ดักแมน
อืม
ดี เอ็ม จี
นะฮะ
นี่มาแบบชุดเก่าเลย
ครับผมเราติดสองให้ตามมาอีกหนึ่งก็คือเคซีฮอมัสนั่นเองนะฮะที่ถูกเลือกมาเล่นในชุดนี้ของดักแมน
เรียกว่าเป็น พับจี ยุคก่อนที่จะอัพแพดกันมานะอ่าเป็นยุคแบบวินเทจวินเทจหน่อยนะครับ
บุกเบิกบุกเบิก วินเทจนะฮะปีเดียวไม่วินเทจจะ
นะ
วินเทจยี่สิบปีฮะ
ได้อยู่ปีหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผ่านมานานพอสมควรเหมือนกัน
ครับผมนี่ครับบีบแต่ใส่กันตรงนี้ฮะไล่พีเอไปครับผมขับมอเตอร์ไซค์โอ้ย
โอ้ย ของจริงนะฮะเดียวติก้า ไม่
โอ้โหมีปีกกลางอะไรเมื่อกี้น่าจะห่อแล้วก็แล่นไปเลย
ถ้าบินไม่ลงขึ้นมาเนี่ย <laughs> ต้องยกมือแล้ว
โอ้
โอ้ไปไกลเลยทีเดียว
เนี่ยแล้วสวิตเหมือนจะคนเดียวนะครับบักกี้ด้านหลังทุลักทุเลอยู่นะ เนี่ยด้านหน้าก็ไม่รอเลยครับดูว่าสวิตเหมือนจะมีปัญหากับรถครับผมข้างหน้าก็ไปเลยฮะตรงนี้
อุ้ยแล้วมีเจมลั่นมาโอ้ย
โอ้ย
สองนัดนะเมื่อกี้เจม
สองนัดท้วนนะฮะสองนัดบาทตรงนี้ยิงยังไงวะนะ
เอ้ย
ทำไมเราต้องแม่นขนาดนี้อ่ะแล้วแม่นกับทีมไทยด้วยอะพอดีโอ้โหประเด็น
ว่าแล้วประเด็นคือแค่สองนัดเมื่อกี้เข้าหัว
โอ้โหเอ็กคูเซียบอกทำอะไรผิดวะเนี่ย ยิงอย่างนี้ ไม่ต้องเป็นต้องเป็นเอ็กคูเซียใครก็ได้ตรงนี้ถ้าถ้าจะโดนยิงนะฮะก็โดนยังไงก็คือโดน
แต่ผมไม่ไหวจริงๆผมกดออกแล้ว <laughs> เจอขนาดนี้คือเป็นสองนัดที่ยิง
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
Free Fire อ่ะยิง Free Fire ไล่รถอ่ะแต่มันเข้าหัวนะฮะ
ครับผม ยิงเล่นยิงเล่น เจมบอกยิงเล่น
โอ้โหถือว่า
คนเราเนี่ยเวลาบางทีทำอะไรไม่คาดหวังเนี่ยมันมันมันมีผลตอบรับที่ดี
ถือว่าเป็นการกระตุ้นหัวใจได้ดีเหมือนกันนี่ฮะสำหรับ Thailand Cannon นะฮะอย่างที่เราบอกไปวง ของโคนักซี่และก็เอ็ดดี้แต่ว่าก็ต้องรอดูอีกหนึ่งทีมเหมือนกันเพราะว่าบุรีรัมย์อีกสองคนเขาก็ไปอยู่อีกทีมหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ลงตรงนี้นะสำหรับ Thailand Cannon ครับ
ส่วน ranking นะเมื่อกี้ใครที่ไม่ทันนะฮะ สี่ทับสิบห้านะฮะ ครับผมคะแนนก็ดูกันได้
เจ้าแมนโซแฮปปี้
เจ้าแมนโซแฮปปี้ครับผม ปืนใหญ่ฮะ cannon ของโคนัสซี่ฮะ
พกมานี่ลำมาเริ่มนะฮะสำหรับโคนักซี่
พกปืนใหญ่
ปืนใหญ่ครับผมหมายถึงตัวของเขานี่หนักแน่นนะฮะสำหรับโคนักซี่
ครับผม <laughs> เรียกว่าเดี๋ยวนี้ก็ top form นะฮะเขา stream ทุกวันนะโคนัสซี่ไปติดตามมาได้โอ้โหแฟนแฟนคลับเริ่มเยอะแล้วช่วงนี้ผลงานก็กำลังดีเลย
อืม ใช่ครับผม
เป็นคนที่ขยันนะผมเปิด Facebook เลยโคนัสซี่ stream ทั้งวันนะฮะ
ทุกวันนี้นะฮะแฟนคลับนี้ไล่จะเลิกบอกเลิกแข่งดีกว่า
ทำไมฮะ
ไปเป็นตลกดีกว่าแล้ว <laughs> เรื่องนี้
เขาเป็นคนตลกเหรอ
แหมปล่อยมุกกันมาทุกวันเลยนะฮะสำหรับโคนักซี่แต่ละวันคือถ้ามีคู่หูโบบะอีกหนึ่งคนเนี่ยยังอยู่นะครับบอกเลยว่าโดน
เป็นเป็นคนที่ว่า entertain ไงก็ใครที่เข้าไปดูก็น่าจะชอบกัน
นะ ครับผมไปติดตามกันได้นะฮะ
นะครับผมมา มาที่เวียดนามฮะเวียดนามเวียดนาม เวียดนามยูนิคอร์นฮะ ยูนิคอร์นครับผมมาแบบเรือดำลำเดียวโดดๆเลยนะฮะมีความเสี่ยงนะมีความเสี่ยงสูงแต่ก็ถือว่าเป็นการเลือกเดินทางที่
นี่ฮะ
น่าจะเป็นอะไรที่แบบก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้แย่กว่าการใช้รถในในรอบนี้เพราะว่าวงด้วยวงที่ออกมาแบบนี้ด้วย
ครับ อืม อันนี้ก็เป็นเวียดนามเบอร์เซิร์ก
ครับผม
เนี่ยบราซิล
โอ้ยนี่ครับมาเอาล้อทิ่มไปทีครับตรงนี้เนินต่ำ
จอดแรงอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับบราซิลครับ ต่อที่ตองเคครับเพิ่งฟาร์มจาก Military Base เสร็จมี ดี วาย Lewis ขับตามอยู่ด้านบนด้วย
เฮ้ย โอ้โหแล้วไม่รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยต่างก็รู้หรือเปล่าครับว่าลงล่างเหมือนกันนะฮะแล้วจะไปเจอกันที่ปลายทางครับแล้วตองเคนี่ลงเมื่อกี้ที่มุดเนี่ยหมายความว่าได้ยินเสียงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
น่า น่าจะได้ยินเสียงนะแต่ว่าเขาปล่อยไปเลยครับดูฮะ ตองเค
น่าจะมีแอบลงมาเลี้ยวหลังเลี้ยวหลังนะฮะระวังระวังหน่อยใช่ครับแต่ว่าเขาขับไปต่อแล้วฮะ
เช็คเช็คหน่อย เจ เอ็น ครับเวียดนามนาวีครับเกียร์บ็อก เจ เอ็น
วีอันนี้ข้ามสะพานขึ้นมาก่อนนะครับ
เพราะว่าวงมันออกขวานะพวกเขาก็จากซ้ายก็ต้องไปขวากันค่อนข้างไกลเลยทีเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแล้วเหมือนจะตามหลังผมเห็นเมื่อกี้ฮะมีชื่อมานี่ขึ้นมาน่าจะเป็นแม็กโซนัสหรือเปล่านะฮะหรือซิกแซก
น่าจะเป็นซิกแซกแล้วล่ะฮะเมื่อสักครู่นี้นี่ครับ Thailand Yeager โอ้ย
โอ้ หลุดขอบโอ้โห
โอ้ยได้อยู่ โอ้โหย ไอ้หนุ่มไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ โอ้โหที่ตกใจนะฮะ
เอาเอาเอาโอ้โหทำอะไรก็หวาดเสียวไปหมดนะฮะตรงนี้
เฮ้ย
เพื่อน
ลงมานี่คือลงมาทำอะไร ลงมาเช็คอยู่แต่ว่าอย่าปล่อยเฮ้ยเดี๋ยวรถทับและนี่ฮะสวิตครับไปโดนน็อกไปโดยดีวันนัมซีครับแล้วก็สวิตตายไปแล้วครับ
โอ้ อันตรายฮะจุดนี้ของซิกแซกแม่หลุดโค้งมา รถมันแรงฮะ
อุ้ย สวิตไม่ได้เล่นอีกแล้วครับรอบนี้โดนตัดไปก่อนและนี่ฮะอีกสองคนที่เหลือของบุรีรัมย์โนตราและกอตแมวอยู่ไทยแลนด์แฮมเมอร์ครับพอนโบย่าเจเยอร์ครับ
โอ้โหมาจบกันที่โรสฮอกนะครับเข้ามามีพื้นที่เล่นในบ้านในโซนด้วยนะครับแต่เมื่อหอนโบย่าเนี่ยจะนำไปก่อนนิดนึงครับไปหาพื้นที่ต่อจากด้านข้างด้านขวาของโรสฮอกแล้วจะช้าไม่ได้แล้วก๊อตแมวตอนนี้รู้ตัวหรือเปล่าแล้วมีคนตามหลังมาตรงนี้ขับรถหนีกันอยู่กับเจเยอร์กับทางฝั่งของโบย่าและโนด้าแล้วก๊อตแมวน่าจะออกมาแจ้งมีมีมีสามสี่นัดแล้วโหแล้วชุดใหญ่ๆตรงนี้มาสิบกว่านัดของก๊อตแมวก็โดนเข้าหัวไปแต่ตัดล่วงไม่ได้ครับ
โอ้ ได้แค่เป๋ไปนะฮะเมื่อกี้ครับแต่ว่ากอดแมวเขาระเบิดทิ้งไว้ก่อนเลยต้องรีบตามไปนี่ครับเป็นนิกกี้แล้วดูนิกกี้ครับ
โอ้โหครับ
จอดตรงนี้เลย
โอ้โห
รถติดนะฮะเรียบร้อยไปดีกว่ามีเพื่อนมารับ
นี่ฮะ หัวมันสั่นสะเทือนนะเมื่อกี้ต้องลงมาเช็คนิดนึงฮะ
ใช่ครับ โนดรา อุ้ย
โอ้
จอดดักอีสปอร์ตจอดดักอีสปอร์ตเอาคันหลังดีกว่าแล้วโนดราสาดกระสุน
โอ้
สาดกระสุนแต่ว่าไปแล้วแต่ว่าเอาคันซ้ายเอ้ยผิดสโคป
โอ้เจอจุดเจอจุดโอ้โหแต่โนด้าครับก็ พยายามจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับในจังหวะที่สามารถทำได้นะครับมีเวลาไม่มากนะฮะเพราะว่าถ้าพลาดแล้วก็ไปต่อเลยถ้าได้ก็คือได้ครับเมื่อกี้
ใช่ครับดูฮะยังไม่จบนะฮะมีขับรถมาวนกันอยู่ฮะแต่ว่าประเด็นคือมีจอดรถปั๊มยากันเล็กน้อยแต่ว่าจุนเอามั่งอยู่ไหน
<laughs> ผมว่าไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วผมว่าสองทีมนี่หัวกันแหละอ่ะจริงนะฮะไปเจอกันเลยดีกว่า
นะ เข้า เข้าลายคล้ายๆกันด้วยนะเดี๋ยวต้องรอดูวงต่อไปครับว่าตอนนี้วงที่สองกำลังจะอัปเดตมาแล้วเลวิส
ครับ โอ
โอ้โห
้ นี่ฮะมีคนแอบมีคนแอบย่องขึ้นมาครับตรงขอบด้านหลังแล้วโอ้โหยิงตกกันล่วงล่วงไม่พักเลวิส
เรียบร้อย ได้แต้มมาแบบอย่างไวครับเพราะว่าพอลงน้ำเสร็จปุ๊บมันน็อกมันตายเลย <laughs> ช่วยไม่ได้จริงๆนะฮะ
<laughs> โอ้โหจมน้ำไปหนึ่งฮะตรงนี้แล้วขึ้นมาก่อนครับสำหรับเวียดนาม
แหมดีตี้นะฮะ เจ็ดสี่ แอล หนึ่ง ครับผม เอาละฮะแต่อุ้ยเจอใคร
โอ้ยโอ้ ข้ามหัวก็มาเลย แล้วเจอบอสเจอบอสเจอบอสบอสเจอบอสตรงนี้ก็นิโอนิก้าก็กับไทคอนครับผมแล้วออกมาสวนคืนให้ได้ครับแต่ว่าคิวห้าร้อยแกยิงจากระยะไกลเคาะมาใส่นิโอนิก้าน็อกไปอีกหนึ่งครับสำหรับไทยแลนด์ไมตี้
โอ้ย โอ้ แล้วยังไงครับแม่ยังน็อกกันอยู่ทั้งคู่แต่ว่ามิโนรุครับคนเดียวตรงนั้นน่าจะมีเอสคูรูเซียน็อกอยู่ด้วยครับแต่ว่ามิโนรุยังไม่มี scope เลยนะ
โอ้
เออได้แล้วได้แล้วคูณสองนะฮะสำหรับมิโนรุ
แม่โจนี่เป็นคนที่พาความหวังมาหาพี่บอยมานะพูดปุ๊บได้ปั๊บเลยนะเมื่อกี้
ธรรมดาครับผมนะฮะ
โอ้โหเอาแล้วฮะไทยแลนด์ไมตี้ฮะ ไม่น่ารอดหรือเปล่าครับจังหวะนี้โนติก้าฮะติดแงกก็บอกคิวห้าร้อยก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะรีบร้อนอะไรก็รอเลยฮะไม่ออกก็รอเนี่ยรอยาวๆรอได้ฮะรอจนพรุ่งนี้ยังได้เลยฮะ
เพราะว่าน็อกยังไงก็ต้องไหลตายแน่นอนแต่ว่าออกมามอบนะฮะนิโอติก้าครับเป็น ไอ คิว ห้าร้อยครับที่ซ้ำนิโอติก้าออกไปแล้วครับ
ป้าขับรถมาชนเพื่อนนะ
โอ้โหแหมเมื่อกี้นี่ถ้าเบรกไม่ทันนะฮะ
แหม
ผมบอกเลยว่าชนทีนี่ปลิวออกทะเลไปเลยนะ
ต้องต้องต้องหย่อนมากนะครับทางลงเหวอันตรายฮะ
ครับผม
เราวงสองเริ่มบีบแล้วครับมาดูกันที่ไทยแลนด์เดลต้าบ้างครับตรงทีเอช
เอาว่าดึงตึงแล้วนะฮะรอบนี้ครับต้องรีบทำคะแนนกันหน่อยนะฮะไทยแลนด์เดลต้าครับ โอ้ยแล้วแฟลชครับอุ้ยมาอีกแล้วเหมือนกันแฟลชเรียบร้อยเจเจลีโอตายไปแล้วครับ
เอ้ย จากเกมเมื่อกี้ ยังไม่หมดเลยว่าเจ้าแมนครับยิงมิโนรุไปครับ
เอ้า เรียบร้อยครบสูตรนะโอ้
โอ้ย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 
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้เขย่าเขย่าเขย่าตรงนี้
แหม่ปืนมันไม่ลงรังเพลิงเลยฮะเมื่อกี้กระสุนมันไม่ลง
โอ้โหเหมือนเราดีดอ่ะเหมือนเราดีดอ่ะ
แหม่อุ้ยแล้วพอยิงมาแบบนี้ดูครับมีจอดเนินต่ำแล้วมาแล้วครับแต่ว่านี่นะฮะ
ไปเดี๋ยวเพนกับปาล่าเพราะผมอยู่ทำไมอ่ะเมื่อกี้ยิงไกลๆกันแต่เขาก็มาใกล้แต่ไปก็มากันเยอะแล้วจากกูล็อกไปโดนระเบิดเบรกครับตรงนี้ของทางฝั่งนี่ฮะโซโซซอนครับผม
โอ้ ระเบิดนะฮะน็อกไปก่อนแต่ว่าซิกแซกครับ ต้องกลับไปช่วยก่อนมี smoke ไปนะฮะซิกแซกกับแม็กโซนัส
ไทยแลนด์เยเกอร์ครับมีถอนกลับมาครับช่วย เจ็ดสี่ แอล หนึ่ง ครับไปยิงทรัสมีบูได้ฮะ แล้วบราซิลฮะเนี่ยถอยมาก็จริงแต่ถอยมาแบบหลอกๆมีแอบยิงอยู่อีกทีนึงจากด้านบนฮะเอาโหแล้วเมื่อกี้ประตูพังอัดใส่เข้าไปในบ้านครับแต่ว่าไม่โดนฮะเลวิสครับไปโดนน็อกจากยูนิคอร์นไป
ใช่ครับแล้วเลวิสตายไปแล้วนะฮะเป็นยูนิคอร์นครับที่ซ้ำออกนอกเกมไปบาซิลนะฮะยังล็อกด้านล่างไม่ปล่อยเลยครับตอนนี้เนี่ยมี step เคาะไปอยู่เรื่อยๆครับ
โอ้โหประตูนี่เหลือแต่ขอบล่างแล้วขอบบนหายไปแล้ว
ครับผม
โอ้แล้วซ้ายนี่ซ้ายนี่ก็ ยังไงยิงได้ไหมฮะเมื่อกี้ครับไทยแลนด์ไทยแลนด์เยเกอร์
โอ้แต่ว่าปล่อยปล่อยมาขนาดนี้ดูครับมีส่งสองคนนะฮะ จิกาคอนนะครับผมลงไปดักรอด้านล่างแล้วด้วยพยายามที่จะล้อมทางด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะเวียดนามเบอร์เซิร์กและเห็นหัวไกลๆเห็นหัวไกลๆครับ โอ้
โอ้
ย
ลานซ้ายมาฮะโยชิวิ่งลงล่างไป
พยายามจะไล่เช็คจุดกินพื้นที่ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวดูครับว่าฝั่งของโยชิมิบุรีจะมีการถอยตัวหรือเปล่านะสำหรับไทยแลนด์เยเกอร์ครับ
ใช่ครับแล้วพิกแซกครับมีสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ครับถอยกลับมา เล่นแปะไว้ที่เนินก่อนครับแล้วเคาะรอแล้วครับเคาะรอแล้วฮะเคาะรอครับสองสามนัดฮะ
โอ้ยแล้วมีโดนนะฮะมีโดนน่าจะเป็นแม็กโซนัสครับที่โดนยิงสแปมเข้าไปครับ
อยู่กันนานนะสำหรับตรงนี้
โอ้ยรถไหลรถไหลนะฮะเพื่อจะกุลอบเรียบร้อยเอารถออกไปโดนยิงยางสองข้างไหม
โอ้โหไหล
ตามสูตรครับผม
ไหลไป เหลือ
หุย
เหลือแต่ล้อไม่มียางอะไหลไปโดนยิงชัด
เอาว่ะ แต่ว่ายังมีมอเตอร์ไซค์ซิกแซกบอกไปก่อนดีกว่าคนแรกไม่รอแล้วซิกแซกฉีกเป้าไปนู่นเลยครับซิกแซกไม่เอาเพื่อนไปด้วยเหรอ
ทำไม ทำไมผมมีความรู้สึกเหมือนโยชิจะเดินมาขึ้นซ้อมมอไซค์วะเมื่อกี้ <laughs> แต่ว่าที่แท้บอกอย่าไปกับผมเลยผมไปคนเดียวดีกว่า ไปคนเดียวสบายใจกว่า
เอ้ยอย่าบอกเขาไปขับอ้อมมาอีกทีนึงอะ ไม่แน่เหมือนกันเขาส่งแคมป์สามตรงนี้ไงอาจจะมีเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะฮะตอนนี้วงที่สามครับ ทีมที่ออกไปเป็นทีมแรกนี่ก็คือ Thailand Mighty นะทีมของพี่บอลมิโนรุนะฮะที่ออกไปแล้วครับดูฮะ
ใช่ครับเอาละฮะแล้วขึ้นมาอะไรให้ดูทีครับนี่ฮะสี่สี่คนเนี่ยของทีมไทยเราเล่นครบเลยนะเจ็ดทีมครับยกเว้นไมตี้ทีมพี่บอยเหลือแค่มิวรุคนเดียวแล้วครับ
ตายไปแล้วครับ
อ้าวอ๋อขออภัยเมื่อกี้เห็นขึ้นมาหนึ่งไง
นะ มันไม่เหลือแล้วนะฮะ
<laughs> เมื่อกี้ก็ขึ้นมาหนึ่งไง
เออมันไม่เหลือแล้วนะฮะ โอ้โห
<laughs> ขึ้นปุ๊บก็ลง
มาบอกแล้วนะฮะ เหมือนตอนนี้แหละฮะเหมือนชื่อคนนี้เลยเอ็มตี้ฮะว่างเปล่า <laughs> เกมโฮมนะฮะโอ้ยมีเข้าชาร์จเหมือนกันครับใส่ทีมของเจ็ตครับตอนนี้ X-Men และ X-Men เรียบร้อย X-Men น็อกสอง X-Men น็อกสาม X-Men ตายหมดแล้วครับเป็นไง
โอ้โหนี่ฮะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครับผมด้านในฮะเป็นเวียดนามสปิริตซาเมลฮะลวกทั้งไฟทั้งยิง
นี่ไง
แล้วเดินสี่นี่ฮะสี่คิวแบบโกโก้ครับผมถอยกลับมา
แหมเดินมาแบบเก๋าๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้ด้านหลังมาแล้วครับสำหรับ
โอ้
Thailand Delta ครับแล้ววงอัปเดตมาตรงกลางเป็น Thailand Hammer ว่ะฮอนโบย่าอยู่ตรงกลางนี่ไง
เอาวะ
บุรีรัมย์นะฮะคนนักซี่บอกวงนี้ผมพาพี่ๆเข้าวงมาบ่อยนะฮะ
แม่มันจะกลางหรือ position ไม่มีคนเล่นก็ไม่รู้นะฮะแฮมเมอร์แอบงงเอ้ยมันไม่มีใครบีบเข้ามาตรงกลางเลยเพื่อน
โอ้ย แล้วมีป๊อประเบิดลงไปครับซาเมล
หยอด
ซาเมลครับมีหยอดระเบิดมาแต่ว่าด้านล่างมากันแล้วและให้ซากิครับไปน็อก ดี เอ็ม จี ได้ครับ
โอ้แล้วเขาจะยัดแล้วเนี่ยขึ้นแน่ๆฮะเดลต้าครับดักแมนสั่งลุยครับผมด้านบนก็ขึ้นมาแล้วมีขับตามหลังมาซ้อนอยู่กับสาวเวียดนามสปิริตแล้วโดนแง้ลงมาจากใต้บันไดก็สเมลก็ยิงสวนมาโดนเคซีฮามาดน็อกได้แล้วซิกแซกโดนน็อกจากโทนี่มายังไงระเบิดลูกนี้จะยัดเข้าไปห้องด้านขวาล่างครับแต่ไม่มีคนนะฮะแล้วก็ใช้ระเบิดกับห้องนี้เยอะเหลือเกินและโนด้ายิงสเมลไปซิกแซกตายจากโทนี่ครับเก็บ kill ได้
และ ดี เอ็ม จี ครับเนี่ยธนวัฒน์ครับยังน็อกอยู่นะสำหรับ ดี เอ็ม จี มีระเบิดมาแต่ว่าธนวัฒน์ต้องเปิดประตูออกไปเอาพื้นที่เล่นด้านนอกต่อธนวัฒน์ครับรอหน้าบ้านฉีกว่าโอ้โหตกใจด้วยว่าใครไฟไหม้มาจากไหน
ตกใจนึกว่ามีฮีโร่เป็นมีมีเพื่อนเป็นฮีโร่ซูเปอร์มาเวลนะตรงนี้โกไลเดอร์โอ้โหเดินหลังไฟมาเลยนะ
โอ้ เอาละฮะมี smoke ปิดไปแต่ว่าประเด็นคือจะขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสองยังไม่ได้นะฮะต้องรีบดึงเพื่อนก่อนดักแมนกับ ดี เอ็ม จี ยังน็อกอยู่แต่ว่าดักแมนน่าจะน็อกอยู่ไกลเลยครับแล้ววงอัปเดตมาแล้วฮะสำหรับ phase ที่สี่
ใช่ครับแต่ว่า
ขึ้นไปอีก
หนังม้วนนี้ยังไม่จบนะครับแล้วเดลต้าก็ ยังโฮ ความแหมได้เปรียบก็นิดๆนะฮะแล้วทางนี้ก็ยังเคลียร์ไม่หมดด้วยฮะแต่ว่าเสียสเมลไปแล้วแต่ดักแมนก็น็อกอยู่ก็เท่ากับมีสามเช่นกันครับยังช่วยไม่ได้ฮะดักแมน
โอ้มีคนช่วยยิงมานะฮะมีคนช่วยยิงมาแต่ว่าสเปาครับขึ้นรถขึ้นรถดูเหมือนจะขึ้นรถเอ้ยเคซีฮามาสบอกเอ้ยใครขึ้นรถมาเมื่อกี้นะฮะ
โอ้มี เฮ้ยออกมาดูหน่อยไม่มีคนไม่กลับดีกว่า
โอ้แล้วนี่ฮะวงอย่างที่อัปเดตไปครับเบอร์เซิร์กเยเกอร์แฮมเมอร์เจสเตอร์นะครับผมอยู่ในวงไปที่เรียบร้อยแต่ว่าเดลต้าอย่างที่บ้อกไปยังต้อง
โอ
fight ต่อแต่ว่าแคนนอนได้พื้นที่แล้วและดักแมนตายเลยครับไหลตายเป็นแต้มของไฮซากิครับ
โอ้เพราะเขาไปน็อกไกลด้วยครับสำหรับดักแมนนะเพื่อนย้อนกลับมาก็ยากว่าติดอยู่ตรง ตรงเนี่ยคืออยู่ในบ้านหลังเดียวกันแล้วฮะแต่ว่ามันยังยังยังไม่จบไม่สิ้นนะสำหรับประเด็นตรงนี้
อุ้ย เอาแล้ววะมีวัดเหลี่ยมกันหน่อยนะฮะแต่ว่าดิตี้ยูนิคอร์นนำซีเอ้าไปโดนอะไรมาไปโดนเพโซนหมดเลยครับแต่ว่าระเบิดขึ้นไปด้านบนมาเอาเลยฮะ
เฮ้ย โอ้
ดี เอ็ม จี
นี่มันแก๊งลงน้ำชัดๆนะฮะที่นั่งเรือกันมานะผมเท่าหมายความว่าวงรอบนี้คือมันขวาล่างก็จริงฮะดูจากวงแรกเนี่ยคือเล่นยากแต่ว่าตอนนี้มันบีบกลับมาแล้ว แล้วมายาวๆเลยฮะยังวงที่สี่
โอ้โหแล้วประเด็นคือดูฮะอุ้ย โอ้โหแล้วแฟดแฟดเข้าเอ้ยเอ้ยใครวิ่งไปไหนเอ้าเรียบร้อยเอฟตี้นะครับไปน็อก ดี เอ็ม จี โดนไฟคอกเข้าไปอีกแล้วเพชรเด็ดที่ฮะไปเก็บ เจ็ดสี่ แอล หนึ่ง มาทีมเวียดนามอัลตร้าจบ สิบสี่ ไปครับ
โอ้หมดเลยฮะหมดเลยฮะแล้วเพชรเด็กครับเมื่อกี้มีน็อกได้ ดี เอ็ม จี ระเบิดไฟมาโดนตัวเองตายไปแล้วซาเปาฮะงัดมางัดมาครับระวังเป้าเรดดอทรออยู่กับสกาครับแล้วก็ยังไม่กล้าลงฮะแต่ไม่มีทางเลือกแล้วต้องลงต้องลงหรือจะขึ้นไปยัดตัวด้านบนเอาสักหน่อยแต่ว่าที่เห็นแล้วและดีดเหมือนกันตรงนี้สถานวัฒน์นะฮะแล้วยิงเข้าหัวไปแล้วลากซ้ายมาที่ขอบบันได
โอ้ย โอ้นิดเดียวครับธนวัฒน์ครับแม่เสียดายครับ
โอ้โหยื้อกันจน เรียกว่าหยดสุดท้ายจริงนะสำหรับ Thailand Delta ของเรากับเวียดนามสปิริตแต่ว่าเป็นเวียดนามสปิริตที่ได้เจ็ดคิวไปครับ
โอ้โหแล้วกลายเป็นว่าเหลือสองคนนะฮะเหลือ Easy Love One นะฮะแล้วตัดมาที่ตรงนี้ของโคนักซี่ให้หัวเฟอร์กัสไปแล้วครับโดนน็อกไปแล้วรถยังขับต่อรถยังขับต่อแล้วเข้าหัวใครอีกคนหนึ่งเรียบร้อยหัวไฮซากิแล้วยังมีต่อไปแต่ว่าโคนักซี่บอกเอาเอาแต้มก่อนแต่ว่าเรียบร้อยอิมมอร์ทัลนะฮะเป็นเจเยอร์ไปเก็บ
โอ้ย โอ้ย
ไอ คิว ห้าร้อยครับ
โอ้ยโคนที่นี่ก็เป็นเทพเทพทางเฉียงหรือไงนะโอ้โหยิงเมื่อกี้คือแบบจังหวะไหลขึ้นนี่คือโดนทุกเม็ดนะฮะ
อ้าวธรรมดาบ้านเกิดผมนะฮะตรงนี้ผมยิงมานักต่อนักแล้วนะฮะ
โอ้ โหผมว่าผมว่าถ้าเกิดภาคเหนือนะ
ครับผม
เน้นแบบเนินเขาเนินเขาเลย
ไม่ผมว่าสายตาเอียงมากกว่าเมื่อกี้มันเลยมองไปตรงไง
โอ้โห โอ้โหยิงยิงอย่างยิงอย่างเข้าข้อเลยฮะสำหรับน้องบีโคนาซี่ครับ
ยิงง่ายนะฮะโคดักซี่ ตองเคฮะ ไทยแลนด์แทงโก้ครับต้องรีบหาแต้มหน่อยไม่แค่แต้มเดียวครับจากเพชรเรดมามีอัปเดตมาอีกแล้วนี่ไงเดลต้าไมตี้ไปหมดแล้วนะฮะแล้วก็มีเยเกอร์เสียไปหนึ่งคนครับ นอกนั้นก็ยังอยู่กันครบสี่หมดเลย
ใช่ครับ ถูกต้องฮะอันนี้คืออัปเดตนะครับสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันครับสำหรับไทยแลนด์แป้ดทีมทั้งหมดตองเคครับโอ้โหมีคนมาดักข้างหน้าฮะโคนาซี่
โอ โอ้ เมื่อกี้เพิ่งอัปเดตมาตอนนี้เนี่ยน่าจะไปอีกแล้วแต่ว่าเจเยอร์ครับไปน็อกอีซี่เลิฟวันนะแบบนี้เหลือสเปาคนเดียวครับ เวียดนามสปิริตนะฮะเป็นเจเยอร์ที่ยิงน็อกไปโอ้โห
โอ้เราเดินล้อๆมาครับแล้วมีตีน้อยยิงตัดมาแล้วครับข้ามจากฝั่งนู้นนะแล้วเจมบอกยังไม่เห็นพี่ยิงสินะขอพี่ตั้งตัวแป๊บนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกัน เอล อาร์ พี่เนี่ยพร้อมสับมาหวด มาแล้วได้แล้วได้แล้วเอา
แสดงว่าต้นเกมเนี่ยน้องไม่ได้ดูกล้องพี่ใช่ไหมสองนัดนะฮะ
ครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนะฮะรอตัวโผล่ก่อนแล้วอีซี่เลยก็โดนวงตายไปฮะเหลือสิบเอ็ดทีมฮะตอนนี้สิบเก้านาทีครับ
อุ้ยแล้วเจเยอร์ว่ะ เห็นไหมฮะด้านหลังครับ ดี เอ็กซ์ จี ไกลๆแต่ว่าเขาปั๊มยาขึ้นมาแล้วเดินไหมโอ้แต่ว่าเห็นแล้วเจเยอร์แหมถ้ามีคูณหกนะฮะ อืม โอ้แล้วเดินออกเดินออกและเลือดโดนสาดไปสองโอ้ย
โอ้
อันยิงอะไรวะนะสองนัดสุดท้ายครับเจเยอร์เก็บซาเปาไป
แม่ยังกับโคนกันมาฮะแก๊งนี้คิวคอนเฟิร์มเนี่ยทั้งเจเยอร์ทั้งเจมเลยโอ้โหยิงกัน
เอส แอล อาร์ นี่คือแบบแน่นๆทุกคนเลยนะ
ครับผมแล้วดูฮะซ้ายขวาครับตรงนี้ขนาบข้างกันขึ้นไปครับด้านล่างแฮมเมอร์กับแคนนอนแล้วแทงโก้เหมือนจะมีปัญหาแล้วครับไปเจอกับเวียดนามรีเจนด้านขวาน่าจะต้องเคลียร์กันก่อนส่วนเจสเตอร์กระจายตัวแล้วเกาะวงด้านขวาด้านในก็เรียบร้อยแล้วเบลมอสไประเบิดเก็บตัวท้าย เอ็น บี เค ออกเกมไปสำหรับเวียดนามรีเจนครับรอบนี้คะแนนพวกเขาอยู่หัวตารางด้วยนะ
โอ้ เอาว่ะแล้วทางซ้ายมือนะฮะเหมือนจะมีประเด็นครับโนวากับนาวีแต่ว่าด้านบนครับเยเกอร์กับโจ๊กเกอร์ก็จะมีปัญหาเหมือนกันและตัดมาที่แฟดครับนี่ไงต่อเนื่องจากเกมที่แล้วมาเลยยัง on fire ต่อไปน็อกนิกกี้ได้ครับ
ใช่ครับเอาละฮะจะได้คิวเลยไหมฮะแล้วถอยมาหลบระเบิดก่อนกับแฟตบอกว่ารอบนี้ยังไม่ถึงเวลาเฉิดฉายนะไทยแลนด์โนวาครับขอเก็บตัวไว้ก่อนนะครับตอนนี้วงที่ห้า
นี่ไง โอ้โหมีนิวี่เหมือนมีดักแมนตอนนี้เข้าไปเอาพื้นที่ในวงแล้วนะฮะ
<laughs>
<laughs> วิ่งไปก่อนบอกว่าตามพี่มาเลยน้องๆพี่หาพื้นที่เล่นต่อได้แล้ว
โอ้โหแต่ว่าพี่พี่ครับขวามีฮะพี่ดิว
เทอร์เทิลนะฮะโอ้ยและลายมาแบบนี้จะโดนแซนด์วิชหรือเปล่านะนาวีครับเพราะว่ามีแฮมเมอร์แล้วมีโนวาแล้วเปิดมาแล้วฮอนโบย่าครับเป็นเจเป็นเจเยอร์นะฮะที่น็อก เจ เอ็น ไปโอ้โหเจเยอร์
โอ้โห
เจเอ็น นะฮะ
ครับผมนวดอยู่ฮะสำหรับแฮมเมอร์ฮะนวดนวดเข้าไปครับแบ่งยิงฟรีอีสปอร์ตครับผมด้านหลังเข้ามาทางฝั่งของนาวีก็เหมือนจะไม่รู้ตัวด้วยตอนแรกว่าหันรับอยู่ทางฝั่งด้านบนนะครับมีโนวาอยู่
โอ้
เยเยอร์ฮะยังคง นี่ฮะซัดต่อเลยหรือเปล่าครับโอ้โหเราต้องหลบเลยฮะตรงหลังต้นไม้แต่ระเบิดลูกนี้คอสมาตัวหน้าเนี่ยรอดโอ้ยไม่โดนพี่หลังครับผมตัวหลังเนี่ยลอยฮะไม่รอดฮะแล้วบอดบาร์ไปโดนน็อกจากตองเคมาแล้วเรดโนด้าตรงนี้เก็บโททอลไปครับแล้วเวียดนามโนวาฮะไม่ใช่โนวาฮะตรงนี้
โอ้
นะฮะเวียดนามอะไรฮะ
เวียดนาม
นาวีครับผม
ใช่ครับผม
<laughs> ทำไมต้องเจอกันด้วยนะฮะเอ็นเหมือนกันเนี่ย
โนวานาวีแล้วก็มีนิวี่ด้วยข้างในนะฮะแล้วบอสเซนครับไปน็อกเบลมอสนะฮะอุ้ยแล้วฮอนโบย่าโอ้โหไกลๆนะเป็นทีมไทยเหมือนกันนะฮะโอ้โหแต่ว่าตรงนี้ก็ยังไม่หมดเฮ้ยมันเหลือไทยหมดเลยไม่ได้ออกไปแค่ทีมเดียวนะฮะตอนนี้ผมบอกเลย
โอ้โหแล้ว ผมขอดู
ถ้างั้นเนี่ยเหลือเบอร์เซิร์กทีมเดียวแน่นอนตรงกลางชัวร์
ผมขอผมขอเบิกเนตรหน่อยฮะเจ็ดแปดทีมเนี้ยทีมไทยกี่ทีมเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวรอรอดูวงอัปเดตนะฮะเพชรเด็ด
Thailand Only ฮะ Erangel ครับผม Thailand Only
โหแล้วเบลมอสได้เข้าวงไม่ทันครับนี่ขอบวงพอดีครับไปโดนเพลโซนครับ
ใช่ครับแล้วดูโอ้โหโดนยิงตอดมาครับเพชรเดชหักหลบมาจังหวะหนึ่งแล้ว
โอ้ย
นี่ครับหมอบลงไปด้านล่างโทนี่ครับเปิดฉากยิงแม็กโซนัสแล้วด้านในก็เยเกอร์ฮะตรงนี้แล้วโดนเก็บไปก่อนเลยหนึ่งคนครับแม็กโซนัสครับ
เป็นดีอานนะฮะกับเมื่อสักครู่นี้ครับและตีน้อย หาอยู่นั่นเจสเตอร์นะแมคเคนซี่กับบอทบาสครับตัดมาที่โคนักซี่ครับไทยแลนด์แคนนอน
ครับผม
นี่ไงแคนนอนชัดยิ่งกว่าอะไรเลยฮะเจ้าแมนครับน็อกคอนโบย่าไปแล้ว
โอ้โหแล้วมุมที่ฮอร์โมย่าโดนน็อกเนี่ยคือซวยจัดเลยครับโดนเจ้าแมนเห็นแล้วก็ซ้ำได้มุมนี้ครับแล้วโทนี่เนี่ยเวียดนามก็ยังแบบลุกฮืออยู่นะเจตเจตเตอร์หรือเปล่าไม่ใช่โอ้โหชื่อเจอีกแล้วตรงนี้นะฮะแล้วเป็นเยเกอร์ของแจกูรอก็ผมโดนมาดูฮะแล้วเดินเข้ามาซ้ำเลยครับผมเวียดนาม
น่าจะเป็น เวียดนามโจ๊กเกอร์ครับผมนะ
ครับผมโจ๊กเกอร์ฮะ
แหม่ โอ้แต่ว่าแบบนี้นะยังเคลียร์ไม่หมดนะฮะและตีน้อยไปโดนเจมน็อกไป โอ้ยแล้วเขาใช้แบริลคูณหกอ่ะแล้วเอ็ดดี้ไปน็อกบอดบาร์ว่ะคนนักซี่เหมือนจะเปิดโหมด god แล้วนะฮะแบบนี้
เออมาลั่นเอาดื้อๆครับ Erangel รอบสุดท้ายปิดเกมวันนี้บอสเซนได้คิวตองเคไปแล้วหนูลินฮะนอนรอเสยอยู่พี่เวียดนามโจ๊กเกอร์ฮะยังไงฮะระเบิดหย่อนลงหัวหรือเปล่าก็ลูกนี้เต็มเต็มฮะโอ้ขมับแตกฮะแล้วจะเดินขึ้นไปเอาเลยหรือเปล่าแล้วเบลหมอบไปน็อกก็บอสเซนเนี่ยหนูลินโดนระเบิดอ่าระเบิดใส่โทนี่ไปเมื่อกี้ฮะแล้วบอสเซนก็โดนซ้ำมาจากเจมนิวี่น็อกดิอานได้ครับแล้วเจมกับแมคเคนซี่ได้คนละหนึ่งคิวฮะตรงนี้
โอ้ย ระเบิด โอ้ข้ามหลังไปนิดนึงแต่ว่านูริน
เฮ้ย ต้อง
นูรินขึ้นมาโอ้และเคลียร์หมดแล้วครับน่าเป็นนูรินนี่ฮะไปเก็บทริบิโอนะฮะออกไปแล้วครับ
ใช่ครับผมโอ้โหหมดเลยนะฮะตรงนี้ครับสำหรับไทยแลนด์โนวาได้มานะครับแต่ว่ายังเหลือเวียดนามอีกหนึ่งนะยังเหลือเวียดนามอีกหนึ่งนะ
เวียดนามเบอร์เซิร์กนะฮะที่ยังอยู่ครับต้องรีบดึงเรสขึ้นมาตอนนี้โอ้หกคิวแล้วเหมือนกันครับนิวี่มีปาออปชั่นดักด้านหน้าไปก่อนเพราะน่าจะรู้นะฮะว่าใกล้ๆน่าจะมีคนมาแล้วมีคนเห็นเฮ้ยและนิวี่เห็นกว่านะฮะตรงนี้นิวี่ headshot น็อกไปหนึ่งแต่ว่านิวี่โดนบาซิลข้างหลัง
เฮ้ย
trade มาและนูรินมาแห่เลื่อนนิดเดียวครับแต่ว่ายังมีแฟลชมาแก้ตัวให้
โอ้แล้วดูไปดูมานี่นิวี่เป็นเดินตัวเปิดแล้วนะเนี่ยแล้วเอ็ดดี้ยิงเก็บบอดบาบาซิลโดนซ้ำมาจากเนี่ยก๊อตแมวครับผมแล้วหักหลบมาแฟดแฟดวิ่งล้อซ้ายล่างวิ่งล้อซ้ายล่างโอ้แล้วเหลือสี่ก็จริงแต่เพื่อนน็อกสามครับน่าจะกลับไปช่วยยากแล้วแฟดบอกว่าต้องต้องต้องเดินตัวเองแล้วตรงนี้
โอ้ โอ้โห
นะครับผม
น่าต้องปล่อยนะฮะแบบนี้ครับแต่ว่าประเด็นคือมีไหมสักหนึ่งคน
เอาสักหน่อย
ที่จะมาเปลี่ยนชีวิตของฉันนะฮะตอนนี้สักหนึ่งคน
ครับผม โอ้จากคิวก็ถือว่าไม่น้อยไทยแลนด์โนวาแล้วแล้วเขาติด
ใช่ฮะ
top หกมานี่มีสิทธิ์ขึ้นอันดับหนึ่งหรือเปล่า
อุ้ย
แล้วแบดกายครับด้านหลังโดนเคาะมาโคนั้สซี่ตอนนี้นะฮะชื่อเขาขึ้นเนี่ย
เอาแล ว
ไม่พักนะฮะตัดน็อกตัดน็อกครับผมยิงเวียดนามไปแบดกาย
มีคนมาช่วยยิงนะฮะสำหรับเมื่อสักครู่นี้ครับคนนักซี่ยิงข้ามไปแล้วแฟลชครับไปซ้ำแบดกายครับได้แต้มคิวมา
ครับผมแล้ววงอีกทีฮะอัปเดตมาครับวงที่เจ็ดฮะ เข้าไปอีกครับผมด้านขวาล่างของไพซันครับแล้วตอนนี้เดินเข้ามาครึ่งทางแล้วสำหรับ Thailand Cannon
โอ้โหและเก้าคิวแล้วด้วยฮะตอนนี้ครับสำหรับ Thailand Cannon ดูฮะแล้ววงอยู่กับพวกเขาด้วยสำหรับเจมส์
ใช่จาโมเมนต์นี่รอฮะรอครับผมรอรอวันหอนะตรงนี้ ครับผมพี่เบนซ์บอกเดี๋ยวเจอกันนะฮะตอนนี้รอเหลือคนน้อยๆก่อน
<laughs> อุ้ยแล้วประเด็นคือแฟดมาพยายามจะยื้อนะไปดึงไหมต้องดึงแล้วแหละไม่งั้นเนี่ยเสียสองนะฮะตอนนี้เสียสองแต่ว่าน่าจะดึงทันแค่คนเดียวครับเพราะว่านิวี่ไม่น่าทันแล้วฮะแบบนี้ นิวี่กับนูรินแฟดบอกเลื้อกนูรินดีกว่า
โอ ครับผม ตรงเนี้ยการการเลือกของการตัดสินใจของแฟนมีผลนะเอาจริงผมบอกเลยฮะ
ครับผม ดูว่าจะไปต่อหรือว่ายังไง โอ้โหแล้วดูเจมโอ้โหยิงขนาดนี้นะฮะ
พี่เบนนี่ werewolf จัดๆเนี่ย เที่ยงคืนแล้วเจอพี่นะ ผมไม่ออกอ่ะเอาเลย โอ้โหแล้ว โอ้โหมองจากมุมนี้มันไม่เห็นจะได้ยินเสียงแน่ๆฮะยิงกันฝั่งนู้นครับโยชิโดนตัดไปดับที่หกครับเยเกอร์ไทยแลนด์ของเราก๊อตแมวได้คิวแล้วยังไงฮะล็อกตรงนี้เห็นรถแล้วครับยิงเอารถออกไปก่อนครับเจมบอกมันขวางลูกหูลูกตาแล้วเกินแล้วลากมาทางซ้ายต่อ
โอ้ ย
เอล อาร์ คูณหกของเจม
โอ้ เรียบร้อยคุ้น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 นะฮะคนนี้เจเยอร์ไปแล้วแล้วก็
เฮ้ย
จิกาคอนครับนี่ไงเป็นแฟลชครับ
เอาแล้วมา top สี่แล้วฮะมาเก็บเบอร์เซิร์กไปครับสำหรับเวียดนามตรงนี้โดนไทยแลนด์โนวาเดินเคลียร์มาแล้วด้านบนมันโล่งด้วยถ้าไม่เดินไปทับจัดโมเมนต์ยังไงก็เข้าได้สบายๆครับ
โอ้แล้วประเด็นดูครับเหลือทีมไทยหมดเลยนะฮะตอนนี้ครับสี่ทีมนะฮะนูริน นูรินครับ
หนูรินยังไงดีฮะ โอ้โหสองคนฮะหนูรินแฟตโอ้ยผมคิดว่าเขาจะไม่รอดแล้วนะหมายถึงว่าจะเหลือคนเดียวแล้วนะ
แต่ดีฮะที่น่าจะมีคนนักซี่ที่ไปยิงช่วยเบอร์เซิร์กหนึ่งคนนะตรงนั้น
เออได้เลยดีจังหวะได้กลับมาชุบกัน
ใช่ครับไม่งั้นนี่อาจจะเหลือแค่แฟลชคนเดียวแล้วครับ
โอ้แต่คิวเยอะมากฮะไทยแลนด์โนวาครับ
มีแต้มแน่นอนนะฮะรอบนี้ครับสำหรับทีมไทยเกือบจะทุกทีมเลยเพราะตอนนี้ top สี่แล้วครับ นูริน แฟด เอาละฮะโคนักซี่ครับยังไงนี่ฮะมี Alive ขึ้นมาให้ได้ดูเหมือนกันฮะตอนนี้ครับสำหรับว่าชีวิตที่เหลือของทีมไทยนะฮะ เก้าคนสุดท้าย
ครับผม
แหมมาไม่บอกไม่กล่าวนะฮะบอกเลย
แหมแล้วนะค่อยๆเดินมาครับค่อยๆเดินมาโคนาซี่ฮะโคนาซี่โคนาซี่ครับผมโอ้โหแล้วล็อกอยู่มุมนี้มุมนี้ ขึ้นขึ้นออกออกครับผมสับ scope ฮะและเอ็ดดี้ครับเดินเลาะมาแล้วจัดโมเมนต์ต้องลุกแล้วฮะเข้าวงครับ วงหนีฮะสำหรับพี่เบนจัสโมเมนต์ครับและยี่สิบ ยี่สิบวินาทีวงบีบวงสุดท้ายครับแล้วระเบิดเหมือนรู้โอ้โหน่าจะเห็นก่อนแล้วครับแล้วไล่ออกขวาไปโดยจัสโมเมนต์ยัง
โอ้ แม
ขยับ่นิดขยับหน่อยรอดครับระเบิดไม่โดน
จะกินพี่แต่มันยากไอ้น้องนะฮะบอกเลยพี่เนี่ยเฮ้ย
<laughs> ของพี่ดี
โอ้
ระเบิดเนี่ยพี่ก็ผ่านมาแล้ว ไฟนี่ก็ผ่านมาเหมือนกัน
สาม สามลูกยังเอาพี่ไปลงเลยฮะน้องตรงนี้ปาไม่โดนครับ just moment ครับ
ไม่ครับพี่เบนซ์บอกว่าไปเถอะนะฮะไปเถอะ
อย่ามายุ่งเลย
ครับผม
ขอร้อง
ให้พี่ได้เดินสะดวกเถอะไอ้สอง
ขอร้องจากใจนะฮะน้องๆที่อยู่ด้านบน Just Moment ฮะค่อยๆคลานครับแต่ว่ารู้แน่นอนฮะยังไงก็รู้ครับสำหรับ Thailand Cannon ครับแต่ว่าวง
โอ้โหตัวขาดครึ่งฮะจัดโมเมนต์ต้องลุกแล้วครับผมมันไม่ทันนะคานจังหวะนี้
วง โอ้โหแต่ไม่ทันจริงๆฮะดู reflex ของเจมมาเห็น Just Moment แวบเดียวครับส่งเจสเตอร์ไปแล้วเห็นตัวด้านหลังมาแล้วแฟลชครับโอ้โหเฮ้ยเกินไปโอ้โห
โอ้ย โอ้ย โอ้โหเราจะเอาทุกด้านทุกมุมเลยนะฮะดูว่ารอดมาติด top สองครับไทยแลนด์โนวาและคิวเนี่ยสิบคิวครับผมแฟดกับเจ้าแม่เมื่อกี้แบ่งไปคนละหนึ่งยังมาแย่งเขาไปอีก
และดูฮะความร้อนแรงของทั้งคู่นะฮะเหมือนจะเก็บกดมาเหมือนกันเหมือนจะเก็บกดมานูรินกับแฟดแหมมี pop smoke ไปด้านนอกครับ
โอ้โหถ้าแชมป์อีกนี่ผมบอกเลยฮะฝั่งนู้นเนี่ย ปวดหัวเลยนะฮะ ฟอร์มเด็กสองสองสามคนนี่กำลังฮอตเลยนะครับแต่เกมเมื่อกี้วิเคนดี้แล้วแฟด
อู้แล้วเดินตัดซ้ายได้ก่อนหนึ่งแต่ว่าตัวที่สอง
เฮ้ย
มีนอนแล้วขึ้นมาไม่ทันแล้วครับแต่สุดท้ายเป็น Thailand Cannon จริงๆครับเป็นเมืองที่โคนักซี่ไปลงบ้านบุรีรัมย์ตรงนั้นประจำอยู่แล้ว
ใช่ครับผมแม่เป็น